สวัสดีค่ะเด็กๆครูไก่นะคะ เป็นครูประจำชั้น ห้องอนุบาลสามขวบ ห้องลูกไก่ค่ะ วันนี้คุณครูไก่มีนิทานคำกรเกี่ยวกับโรคโควิด มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ตอนนี้โรคโควิดกำลังระบาดมากมาย เด็กๆควรล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง นิทานคำกรเรื่องลูกลิงรู้จักโควิดแล้วล่ะ อ้าวเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานคำกลอน ลูกลิงเข้าใจโควิดล่ะนะ เรื่องตุ๊บปอง ภาพ นารุ ลูกลิงหน้าจ๋อยนั่งจ๋อง ไม่เล่นไม่ร้องไม่จิ๊ไม่จ๊ะ เบื่อเบื่อต้องใส่หน้ากาก ลำบากลำบากอุ๊ยคันด้วยฮะ ทำไมต้องล้างมือบ่อย ไม่เลอะสักหน่อยไม่ล้างได้มะ ทำไมต้องห่างกันด้วย ก็ไม่ได้ป่วยใกล้กันได้ป่ะ แม่ลิงทำความเข้าใจโควิดติดง่ายถึงตายเชียวนะ ไวรัสระบาดทั่วทิศและเสียชีวิตหลายรายแล้วแหละ ติดทางน้ำมูกน้ำลายหน้ากากปิดไว้กันได้นะจ๊ะ ที่ต้องล้างมือบ่อยๆ เพราะมือน้อยๆใช้จับใช่ป่ะ จับเจอเชื้อร้ายแย่แน่ต้องแยกจากแม่หลายวันเชียวนะ ที่ต้องห่างหน่อยถอยนิดป้องกันโควิดติดไงล่ะ อาหารต้องกินร้อนๆ แยกจานแยกช้อนแยกแก้วกันนะ ลูกลิงฟังไปคิดไปชูหางส่ายหัวเจ๊ยกจี้เจี๊ยกจ้ะ รีบคว้าหน้ากากมาใส่ลูกลิงเข้าใจโควิดล่ะนะ โอมเพียงขอให้โรคร้ายหายไปไวๆ จะได้เท่งป๊ะ
อ้าวเด็กๆเป็นไงบ้างคะ นิทานเกี่ยวกับเรื่องโควิดก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย